โอเคครับเราจะเดินทางไปน่านกันแล้วนี่ครับผู้โดยสารนะครับนี่
จะไปน่านแล้วนะ
เจอกันที่น่านครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลำปางกันแล้วนะครับนี่
จ้า
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
จากลำปางก็ไปเมืองแปร่ จากเมืองแปร่ก็ไปเมืองน่าน
โอเคครับเดี๋ยวก็จะไป เมืองแพร่กันต่อนะเราก็จะเข้าน่านนะครับโอเคไปเดินทางกันต่อได้
หมูได้ล่ะ
ยังค่ะ แต่ว่าอันนี้ครบแล้ว
อืม มะเขือส้มเหรอ
เหลือมะเขือส้มเมือง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตลาดปางค่า <laughs> ซื้ออุปกรณ์ทำมื้อเย็นค่ะ
มาซื้ออะไร <laughs>
ตอนนี้กำลังช็อปอยู่
นี่ได้น้ำน้ำมะพร้าว
เขือเขือส้มเมืองหันนี่คุณ
ได้มะพร้าวนมสดมานะครับ
แต่ว่ามันแก่นหลวงมาเป็นหยังนะจ๊ะ
เอาแกได้
คนเยอะนี่เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศภายในตลาด <laughs> แหวนนะนะมาสิ
ไป
ฮะ
อืม
อันนี้มันจานอะไร <laughs> ตลาดหมู
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยเจ้าเมื่อน้อย <laughs> หืม
อยู่ที่บ้านผาตูบค่ะ
บ้านผาตูบอันนี้คือดอยอะไร
ดอยผาตูบเฮ้ยสวยแล้วสีนะ
นี่ดอยผาตูบ ใช่ มันเป็นดอยครับเห็นชัดมากเลย โอเคเลย
ดอยใหญ่ไหม
ตอนนี้เราก็เดินเล่น
ใหญ่มากใช่ไหม
ดอย ใหญ่ แต่กล้องดูเล็กเนาะ <laughs> นี่ก็จะเดินเล่นนะครับเดินเล่น พาชมบ้านแม่น้อย <laughs> พาทัวร์หมู่บ้านแม่น้อยฮะหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านผาตูบ
ใช่แล้วค่ะ
หมู่บ้านผาตูบนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรารอกินข้าวอยู่ นี่นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ ฟีบฟีบ นี่ก็เดินมาจากนู่นนี่ สวยงาม ก่อนที่แสงจะหมดไปนะครับ โอเคครับ ก็จบไปครับวันแรกนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะนอนละนะครับ เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็จะไป เที่ยววัดกันนั่นเองครับ โอเค เจอกันวันพรุ่งนี้เลยนะครับ